วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโครงการเที่ยวปันสุข หรือโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ แล้วก็จะแถมท้ายด้วยวิธีการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง KhamJaon อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโครงการเที่ยวปันสุข หรือโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลย สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ช่อง KhamJaon จะได้เติบโตขึ้นขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ โดยโครงการเราเที่ยวด้วยกันหรือเที่ยวปันสุขนี้ ระยะเวลาโครงการจะเริ่มจาก หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เรามาดูกันก่อนว่าสิทธิ์ที่เราจะได้รับเนี่ย เวลาเราไปเที่ยวเราได้สิทธิ์อะไรบ้างนะครับ สิทธิ์ที่หนึ่งเลยคือส่วนลดค่าที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องต่อคืน สูงสุด ห้า ห้องหรือ ห้า คืนนะครับ สำหรับท่านใดที่ลงทะเบียนไว้ มันก็เหมือนกับว่าเราจ่ายแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สมมุติว่าเราเสียเงินค่าห้องไปทั้งหมด สองพันห้าร้อย บาท เราก็จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะได้ส่วนลดไป หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ สิทธิ์ที่สอง รับคูปองมูลค่า หกร้อย บาทต่อวัน เป็น e-voucher นะครับ เมื่อเราไปจองที่พักและเช็คอินเข้าเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ voucher ตัวนี้มา หกร้อย บาทต่อวัน ใช้เป็นส่วนลดค่าอาหาร ค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวที่ร่วมโครงการนี้นะครับ โดยเราจะชำระเพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดจากคูปองนะครับ ส่วนในสิทธิ์ที่สามก็คือ รับสิทธิ์เงินคืนค่าตั๋วเครื่องบิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อที่นั่ง จำกัดห้องพักละ สอง ที่นั่ง ตามจำนวนห้องที่เข้าพักจริง แต่รวมไม่เกิน สิบ ที่นั่งนั่นเองนะครับ โดยโครงการนี้ใครจะใช้สิทธิ์ได้บ้าง คนที่จะใช้สิทธิ์ได้บ้างก็คือ หนึ่ง ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน และประชาชนจะได้รับสิทธิ์นี้ก็ต่อเมื่อไปเที่ยวไปกินไปนอนในจังหวัดที่ไม่ใช่จังหวัดที่อยู่ในทะเบียนบ้านของตนเองนะครับ โอเค แล้วก็สำคัญมาก เริ่มลงทะเบียน สิบห้า กรกฎาคมนี้ สิทธิ์มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ ห้า ล้านสิทธิ์ หมดแล้วหมดเลยครับผม นี่ครับผม จำนวนสิทธิ์ที่พักเหลือ ห้า ล้านสิทธิ์ จำนวนสิทธิ์ตั๋วเครื่องบินเหลือ สอง ล้านสิทธิ์ ก็ตามนี้นะครับ สามารถเข้ามาเช็คสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม นะครับ คลิกตรงดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือ นี่เราจะเห็นสิทธิ์ตรงนี้ ซึ่ง เริ่ม Kick Off วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ เราค่อยกลับมาดูอีกรอบนึง ทีนี้สำหรับคนที่อยากจะไปเที่ยวในช่วงระยะเวลาของโครงการดังกล่าว อยากจะใช้สิทธิ์นี้จะทำยังไง อันดับแรกเลย เราต้องลงทะเบียนไว้ก่อนครับ ไปเที่ยวหรือไม่ไปเที่ยวยังไงก็ลงไว้ก่อน โดยขั้นตอนง่ายๆ ก็คือให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของโครงการ ไปที่เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม เข้ามาแล้วก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ครับผม แล้วก็ให้เลือกที่ปุ่มสีแดงซ้ายมือในกรอบนี่นะครับ ปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับประชาชน เปิดให้ลงทะเบียนวันที่ สิบห้า นี้นะครับ ย้ำอีกทีนึง สอง กดปุ่มข้อตกลงและความยินยอมนะครับ ก็ติ๊กตรงข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมรายละเอียดนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันง่ายๆครับ ตรงนี้กดยืนยันไป ขั้นตอนถัดมาก็คือให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของผู้ลงทะเบียน คำนำหน้านาย ชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทย เลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตรประชาชนของเรา วันเกิด ปี เดือน วัน เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ และอีเมล address ของเราเมื่อกรอกข้อมูลรายละเอียดครบถ้วนก็คลิกต่อไปที่คำว่าลงทะเบียนมุมขวาล่างนะครับ ลำดับถัดไป จะมีรหัส โอ ที พี ส่งไปที่มือถือของเรา เมื่อเราได้รหัส โอ ที พี ในมือถือของเรา ก็ให้กรอก โอ ที พี ตัวเลข สี่ถึงหก ตัวตรงนี้นะครับ ลงไปตรงช่องตรงกลางเนี่ยครับ แล้วกดยืนยัน โอ ที พี จากนั้น ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ลงทะเบียนสำเร็จ ประชาชนก็รอรับผลลงทะเบียนผ่าน เอส เอ็ม เอส ภายใน สาม วันทำการนะครับ ว่าเราได้รับสิทธินั้นหรือไม่ แค่นี้สั้นๆง่ายๆ เป็นการ confirm เบื้องต้นก่อนว่าเราได้รับสิทธิ์เที่ยวปันสุขแล้วนะ หรือสิทธิ์ของการโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยครับ หลังจากนั้น ลำดับถัดไปวิธีการที่จะใช้สิทธิ์ดังกล่าว เราต้องใช้ผ่าน ใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะครับ สำหรับคลิปสั้นๆนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าชมคลิปถัดไปนะครับ เป็นการโหลดแอปเป๋าตังมาใช้งานนะครับ ไปดูกันว่าวิธีการโหลดแอปเป๋าตัง การ Verify เพื่อใช้งานเนี่ย แล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับการใช้สิทธิ์โครงการเที่ยวปันสุขนี้ทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า